สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เจอกันวันจันทร์นะคะ เราก็จะมาเรียนประวัติศาสตร์เช่นเดิม คราวที่แล้วนักเรียนจำได้ไหมคะว่าคราวที่แล้วเราเรียนประวัติศาสตร์ของพระมหากษัตริย์องค์ใดไปนะคะ คงจำได้ คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงรัชกาลต่อไปนะคะ กษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีรัชกาลต่อไปก็คือรัชกาลที่สองหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ประวัติรัชกาลที่สองหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยก็เป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่หนึ่งก็คือ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ชื่อเดิมของท่านชื่อว่าฉิม ท่านพระราชสมภพเมื่อวันพุธปีกุลนะคะ หรือตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นี่ตามเดือนไทยนะคะ โอเคนะคะ ขึ้นครองราชย์เมื่อปีมะเสงนะคะ ขณะมีพระชนมายุได้ สี่สิบสอง ปีนะคะ เรามาดูพระราชกรณียกิจที่สำคัญของรัชกาลที่สองนะคะ มาดูด้านแรกก่อน การทนุบำรุงบ้านเมือง การทนุบำรุงบ้านเมืองเช่น การปฏิสังขรณ์วัด ในสมัยของรัชกาลที่สองเนี่ยก็โปรดนะคะ จริงๆแล้วตัวของท่านเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบงานแบบนี้ งานพวกประติมากรรมแกะสลักอะไรเงี้ยท่านชอบมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงแกะสลักบานประตูนะคะวัดสุทัศน์ไว้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่สามารถที่จะไปดูได้ หรือการสร้างพระประธานในอุโบสถวัดแจ้ง วัดแจ้งคือวัดอะไร วัดแจ้งก็คือวัดอรุณราชวราราม ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ตรงใกล้ๆกับ พระราชวังเดิมนะ หรือใกล้ๆกับ กองทัพเรือปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้จักวัดแจ้งก็ไปเที่ยวชมได้นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ต่อไปไปในด้านการปกครอง ในด้านการปกครองเนี่ยก็ยังใช้การปกครองแบบเก่า คือในสมัยของกรุงธนบุรีมานะคะ แล้วในในส่วนที่เป็นด้านของกฎหมายเนี่ย รัชกาลที่สองก็ยังมีการตราพระราชกำหนดเกี่ยวกับการสักเลข การสักเลขคืออะไร การสักเลขก็เหมือนกับการคุมคุมพวกไพร่ในสมัยก่อน เป็นการคุมไพร่ที่จะเอามาใช้ในการรับราชการ ถ้าเปรียบเหมือนปัจจุบันก็น่าจะคล้ายๆกับพวกการเกณฑ์ทหารอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นเป็นการพระราชเอ่อการออกพระราชกำหนดสักเลข แล้วก็พระราชกำหนดเกี่ยวกับการห้ามสูบฝิ่นและขายฝิ่น จริงๆแล้วเนี่ยการขายการสูบฝิ่นหรือขายฝิ่นในสมัยโบราณจริงๆเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเปิดโอกาส คือพูดง่ายๆใครสูบฝิ่นหรือใครขายฝิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่มัน ไม่ผิดกฎหมาย แต่พอหลังๆเนี่ยมาสมัยรัชกาลที่สองมองดูแล้วว่า คนเรา สูบฝิ่นมากนะคะค้าฝิ่นมากซึ่งมันเป็นสิ่งเสพติดเนี่ยก็จะทำให้คนเรามีสุขภาพไม่ดีนะคะแล้วก็ไม่อยากทำอะไรประมาณนี้นะคะสูบเสร็จก็นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยรัชกาลที่สองมองเห็นว่ามันมันต้องมีการควบคุมในเรื่องเหล่านี้ก็เลยออกพระราชกำหนดเกี่ยวกับการห้ามสูบฝิ่นและขายฝิ่น ซึ่งกฎหมายตัวนี้หรือพระราชกำหนดตัวนี้เราก็ยังใช้มาถึงปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะสูบฝิ่นได้หรือค้าฝิ่นได้ ใครที่สูบฝิ่นค้าฝิ่นก็จะโดนอะไรคะคดีนะคะตามกฎหมายที่เราได้วางไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคดีอาญานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีไว้ในครอบครองก็ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยใครเอา แม้กระทั่งต้นฝิ่นใครเอาปลูกในบ้านก็ผิดกฎหมายนะคะอย่าคิดว่าปลูกได้ฝิ่นประดงฝิ่นประดับเนี่ยบางทีเราไม่รู้ต้นไม้ประดับที่มันเป็นประเภทฝิ่นเราไม่รู้ว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องทางที่ดีสุดก็คืออย่าเอามาไว้เพราะมันมีกฎหมายนะคะที่จะบังคับในเรื่องเหล่านี้ถ้าเรามีตำรวจมาเห็นหรือเจ้าหน้าที่มาเห็นเนี่ยเราก็จะถูกจับแล้วมันเป็นคดีอาญานะที่จะต้องมีการติดคุกนะคะ ถูกเข้าไปในเรือนจำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในสมัยนั้นซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ยังใช้สืบทอดมาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราใช้ชื่อกฎหมายนะที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลที่สองต่อไปค่ะ อ่ะ ด้านสถาปัตยกรรมนะคะ ด้านสถาปัตยกรรมก็ขยายพระราชวังนะคะพระราชวังที่เราเห็นอยู่มันไม่ได้เสร็จตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งทั้งหมดนะนักเรียนที่เราเห็นความสมบูรณ์ความสวยงามตระหง่านเนี่ยไม่ได้เสร็จสิ้นตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งกษัตริย์ทุกพระองค์ก็จะช่วยกันสร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาเสร็จสิ้นสมบูรณ์จริงๆเนี่ยประมาณรัชกาลที่เก้านะคะก็จะมีพระที่นั่งหลายหลายองค์ในพระบรมมหาราชวังสร้างพระสมุทรเจดีย์พระสมุทรเจดีย์เนี่ยก็คือองค์พระสมุทรเจดีย์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำของจังหวัดสมุทรปราการเราใครที่ไม่เคยไปนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ก็ลองไปดูนะขึ้น รถสองแถวนะคะท่าน้ำสุดสายก็ถึงพระสมุทรเจดีย์เลยนะคะสร้างอะไรคะสร้างพระปรางวัดอรุณเมื่อกี้ครูได้พูดไปทีแล้วนะคะว่าพระปรางวัดอรุณนั้น สร้างขึ้นในสมัยของรัชกาลที่สองคือรัชกาลที่สองเนี่ยดำริให้สร้างพระปรางวัดอรุณนะคะแต่ปรากฏว่าท่านเนี่ยในสมัยของท่านเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จท่านได้สวรรคตไปก่อน พระปรางวัดอรุณจึงเสร็จในสมัยของรัชกาลที่สามนอกจากจะสร้างพระปรางวัดอรุณแล้วก็ยังให้สร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์ด้วยเมืองนครเขื่อนขันธ์ก็ปัจจุบันก็คืออำเภอพระประแดงของเรานั่นเองนะคะนี่คือในด้านของสถาปัตยกรรมที่ได้สร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปที่อำเภอเราจะเห็น อนุสาวรีย์ของรัชกาลที่สองอยู่ที่อำเภอถ้าใครไม่เคยไปก็ลองไปกราบไหว้นมัสการได้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นประเพณีและพิธีกรรมในสมัยของรัชกาลที่สอง ในสมัยนี้ก็จะมีประเพณีที่สำคัญเช่นประเพณีพระราชกรณียกิจลงสงฆ์ พระราชกรณียกิจลงสงฆ์คืออะไรก็คือประเพณีที่สมัยก่อนเนี่ยพอพระมหากษัตริย์มีมีลูกพูดง่ายมีลูกหรือเราเรียกภาษาราชาศัพท์แล้วก็มีพระราชกุมารออกมาเนี่ยก็จะมีประเพณีการไปทำตัวให้สะอาดไปไปทำเรื่องเขาเรียกว่าไป ทำประเพณีให้เขามีลักษณะที่สะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็เพื่อเพิ่มเป็นการเรียกเพิ่มเพิ่มบารมีเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มความเป็นสิริมงคลหรือสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างนี้ตามความเชื่อของคนคนสมัยนั้นนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีประเพณีการวิสาขบูชาฟื้นฟูประเพณีวิสาขบูชาขึ้นมาด้วย ประเพณีวิสาขบูชาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เกิดในสมัยรัตนโกสินทร์แต่เกิดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วแต่ตอนหลังๆเนี่ยก็ได้หายไปนะไม่มีใครถือปฏิบัติก็ไม่ได้สืบทอดกันมาจนกระทั่งมาสมัยอยุธยานี่ก็แทบจะไม่มีเพราะว่า อยุธยาก็เป็นยุคที่มีแต่ศึกสงครามก็เลยไม่มีการสืบทอดประเพณีนี้จนกระทั่งมาถึงในสมัยของรัชกาลที่สองเนี่ยทรงเห็นว่าประเพณีประเพณีนี้มีความสำคัญและก็เปิดโอกาสให้เราได้บูชาพระพุทธเจ้าได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยเราก็เลยมีเออรอรอสองหรือรัชกาลที่สองก็เลยฟื้นฟูประเพณีนี้ขึ้นมาใหม่ นะคะเพื่อให้คนไทยได้มีโอกาสได้ไปบูชาพุทธเจ้านะคะวันวิสาขบูชาเนี่ยมีความสำคัญยังไง ก็เป็นวันที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้าตรงกับวันเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เดือนไทยก็จะเป็นสิบห้าค่ำเดือนหกนี่คือวันวิสาขบูชาซึ่งประเพณีเนี้ยเราก็สืบทอดกันมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นอกจากนี้แล้วก็จะมีประเพณีอีกอย่างหนึ่งก็คือประเพณีอาพาธพินาศ ประเพณีอาพาธพินาศเนี่ยเป็นประเพณีที่ใช้ในการ เอ่อเขาเรียกว่า ละเขาเรียกว่าอะไรนะล้างสิ่งที่มันไม่ดีนะคะก็คือในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีโรคระบาด พิธีเนี้ยก็จะพยายามที่จะทำให้โรคระบาดที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นเนี่ยหายไป โรคระบาดที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สองก็คือโรคห่าคนไทยเราจะเรียกโรคห่าแต่จริงๆก็คือโรคอหิวานั่นเองนะคะ คนในในสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยก็เกิดโรคห่านะที่เป็นโรคที่ระบาดแพร่ไปทั้งเมืองสุดท้ายก็ทำให้คนเนี่ยล้มตายเจ็บป่วยล้มตายกันจำนวนมากจนกระทั่งศพไม่สามารถที่จะไปฝังได้หรือเผาได้ตามประเพณีก็เอาศพไปวางเกลื่อนกลาดกันตามถนนเยอะแยะมากมายนะจนกระทั่งมีคำกล่าวที่เรียกว่าแร้งวัดสะเกตก็หมายความว่าศพเยอะเกินจนกระทั่งแร้งต้องมาจิกกินนะศพเหล่านั้นนะคะก็จึงเรียกว่าแร้งวัดสะเกตซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้เราก็มีโรคระบาดในช่วงปัจจุบันนี้โรคของเราที่เป็นโรคสมัยใหม่ก็คือโรค โควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ มันเป็นโรคที่ระบาดอยู่ตอนนี้นะที่มีผลกับพวกเราที่ไม่สามารถที่จะมาเรียนได้นี่เอง จะเห็นว่าโรคระบาดในบ้านเราเนี่ยถ้าเราตั้งตั้งข้อสังเกตนะ จริงๆเนี่ยในสมัยของรสองเนี่ยโรคโรคหาหรือโรคอหิวาเนี่ยระบาดประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสาม สองพันสามร้อยหกสิบสาม นะแล้วก็ห่างกันมาเนี่ยประมาณสองร้อยปีก็มาเกิดอันนี้อีกมันจะมีโรคระบาดอย่างนี้บ่อยๆนะคะเราก็ต้องจำไว้ต่อไปเราก็ต้องจำไว้ว่าเฮ้ยต่อไปอีกสักสองร้อยปีมันอาจจะเกิดโรคอะไรอีกบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยรัชกาลที่สองก็เลยหาวิธีนะคือแต่ก่อนมันยังไม่มียาวัคซงวัคซีนอะไรนะคะไม่มีอะไรที่จะรักษาก็ต้องใช้ความเชื่อของโบราณก็เลยมีพิธีอาพาธพินาศขึ้นมาเพื่อไล่เพื่อไล่สิ่งเหล่านี้ออกไปนะคะนอกจากนี้แล้วก็มีประเพณีการตั้งโรงทานการใช้ธงช้างนะคะเป็นธงชาติไทยเราในสมัยนั้น ธงช้างเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยของรัชกาลที่สองจะเป็นธงพื้นสีแดงช้างสีขาวนะซึ่งเราก็ใช้กันมาเรื่อย ธงสี ธงชาติไทยพื้นสีแดงช้างสีขาวเนี่ยเราก็ใช้กันมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะเพียงแต่เปลี่ยนรูปลักษณ์ของช้างบ้างเปลี่ยนสัญลักษณ์ในพื้นธงบ้างอะไรเงี้ยใช้กันมาจนกระทั่งถึงรัชกาลที่หกเราจึงเปลี่ยนธงชาติไทยที่เป็นพื้นสีแดงช้างสีขาวมาเป็นธงไตรรงค์อย่างปัจจุบันนี้นะคะ ถามว่าทำไมธงชาติไทยในในสมัยรสองต้องใช้ช้าง คือในความเชื่อของคนโบราณเนี่ย กษัตริย์องค์ใดก็ตามมีช้างเผือกเกิดขึ้นเนี่ยถือว่ากษัตริย์นั้นถือว่ามีบุญบารมีอย่างยิ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช้างจึงถือว่าเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองนะคะกษัตริย์ไทยกษัตริย์พระองค์ใดก็ตามถ้ามีช้างเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มีบารมีนะคะ ต่อ ช้างอย่างเช่นช้างสำคัญในสมัยรัชกาลที่สองก็จะมีชื่อนะคะเช่นพญาเสวตกุญชรพญาเสวตอัยราพญาเสวตคชรักษ์อย่างเงี้ยเป็นชื่อเป็นชื่อช้างนะคะที่มียศตำแหน่งนะคะ ต่อไปค่ะพระราชกรณียกิจข้อพระราชกรณียกิจข้อต่อไปของรัชกาลที่สองก็คือการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา รัชกาลที่สองเนี่ยก็เป็นกษัตริย์ที่มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาอยู่แล้วจะเห็นได้ว่าท่านทรงผนวชตั้งแต่ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งพระมหากษัตริย์นั่นแสดงให้เห็นว่าท่านเลื่อมใสศาสนามากนอกจากจะเป็นคนที่บวชแล้วนะคะและก็ยังทำตัวเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีด้วยนะคะปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะให้กับพระสงฆ์องค์อื่นๆนะคะหรือพุทธศาสนิกชนคนอื่นด้วยนอกจากนี้แล้วก็ยังทำยังมีการทำสังคายนาบทสวดมนต์ใหม่มีการสร้างพระไตรปิฎกใหม่และที่ครูได้พูดมาแล้วเมื่อกี้นี้ว่ามีการปฏิสังขรณ์วัดอรุณวัดวาต่างๆมีการสร้างพระปรางอย่างเช่นพระปรางวัดอรุณที่เมื่อกี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นว่าท่านนั้นมีความ ศรัทธาในพระพุทธศาสนามากนะคะนี่คือผลงานด้านพุทธศาสนาของรัชกาลที่สองนะคะ ต่อไปเป็นด้านพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่สองด้านงานประติมากรรมในสมัยของรัชกาลที่สองเนี่ย ถือว่ามีงานช่างที่เป็นช่างฝีมือนะคะเป็นช่างฝีมือฝีพระหัตถ์นะคะที่สำคัญอย่างเช่นตัวของพระองค์เองเนี่ยก็เป็น เป็นกษัตริย์ที่มีฝีมือในด้านของการประติมากรรมโดยเฉพาะการแกะสลักท่านได้แกะสลักประตูวัดสุทัศน์ไว้นะที่ถือว่าเป็นการแกะสลักที่สวยงามมากซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ที่วัดสุทัศน์ถ้าใครอยากจะไปชมก็ไปที่วัดสุทัศน์ก็จะได้เห็นบานประตูนะคะพระวิหารวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีงานปั้นหุ่นพระพักตร์พระพุทธรูปพระประธานในพระอุโบสถวัดอรุณอย่างที่ครูได้กล่าวมาตั้งแต่แรกเมื่อกี้แล้วแล้วก็ยังมีการ ทำหน้าหุ่นนะคะหุ่นพญารักใหญ่และก็พญารักน้อยมีการแกะสลักเมื่อกี้นี้ที่กล่าวไปเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งเรื่องเขาถือว่าเป็นงานประติมากรรมที่สำคัญของของยุคนั้นหรือในสมัยของรัชกาลที่สองอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามงดงามสวยงามแล้วก็ยังสืบทอดมาในปัจจุบันนี้นะคะ ต่อไปเป็นพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่สองด้านนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์และวรรณกรรมในสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยนะถือว่าเป็นยุคทองแห่งนาฏศิลป์เป็นยุคทองแห่งวรรณคดีเป็นยุคทองแห่งวรรณกรรมเพราะอะไรทำไมถึงเป็นยุคทองก็เพราะว่าในในในสมัยของท่านเนี่ยมีกวีเอกสำคัญสำคัญแม้กระทั่งตัวท่านเองเนี่ยท่านก็เป็นคนที่มีความรักและชอบในเรื่องของดุริยางคศิลป์แล้วก็วรรณกรรมคศิลป์นะคะ อย่างเช่นท่านเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเอ่อชอบเล่นดนตรีไทยซอสามสายนี่ท่านก็ทำท่านก็สามารถที่จะเล่นได้อย่างชำนาญท่านเอ่อคิดร่ายละเขาเรียกว่าท่าแม่บทของการรำไทย ท่านยังทำเอ่อท่านยังเขียนวรรณกรรมที่สำคัญหลายเรื่องเช่นเอ่ออีเหนา นะคะแล้วก็เรื่องของเอ่อเพลงบุษบุบุหลันลอยเลื่อนนะคะที่ท่านเขียนโคบุตรอย่างเงี้ยท่านก็เขียนไว้นะเป็นวรรณกรรมสำคัญสำคัญของท่านนอกจากนี้แล้วยังมีกวีคู่พระหฤทัยของท่านอีกคนหนึ่งก็คือสุนทรภู่ซึ่งถือว่าเป็นกวีคนสำคัญในสมัยของรัชกาลที่สองและท่านก็โปรดปรานสุนทรภู่มากเพราะสุนทรภู่นี่ได้รับการยกย่องว่าเป็นกวีเอกนะคะของของชาติเราหรือกวีเอกของโลกด้วยซ้ำนะคะท่านมีความชำนาญในเรื่องของวรรณกรรมมากนะคะเนี่ยทั้งหมดที่ครูพูดมาเนี่ยเป็นประวัติและพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่สอง ที่ท่านได้สร้างเอาไว้ให้กับคนไทยเราหรือสร้างไว้ให้กับชาติไทยเราเป็นมรดกสำคัญสำคัญที่สืบทอดมาทุกวันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันสืบสานต่อไปในสิ่งที่ดีๆเหล่านี้นะคะวันนี้ครูก็ขอ จบการบรรยายในเรื่องของประวัติรัชกาลที่สองและพระราชกรณียกิจของท่านไว้แค่นี้ก่อน แต่ก่อนจะ ก่อนจะจบตรงนี้ครูขอสั่งแบบฝึกหัดให้นะคะ เดี๋ยวครูจะเอาแบบฝึกหัดเกี่ยวกับรัชกาลที่สองเนี่ยนะคะไปใส่ไว้ใน Google Classroom แล้วก็ให้นักเรียนเปิดทำนะคะ แล้วครูจะบอกกำหนดเวลาไว้อยู่ในนั้นด้วยรายละเอียดต่างๆเนี่ยครูจะใส่ไว้ใน Classroom ทั้งหมดเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ครูก็ขอสวัสดีนักเรียนก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ